ค่ะ เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีนะคะเนาะเกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะเฮากับสิมาเอาโค้งสุดท้ายนะคะ ผังเลขล็อกนะคะของแม่ชีนะคะ ที่เป็นไหแนวทางมานะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะเนาะอีกบ่กี่มือนะคะเหลืออีกสองสามมือนะคะเลขออกแล้วนะคะ เพิ่นก็ให้มานะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ให้มาสามคู่นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่ราคาที่เกดได้ลงให้นะคะ สูตรเต็มนะคะ สูตรเต็มของผังเลขล็อกนะคะ ของแม่ชีนะคะ งวดที่ผ่านมาอยู่ไซนอนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะกับเขานะคะ เขาสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม ทั้งหมดเลขสิบห้าคู่สิบห้าชุดนะคะนะคะ นะคะ ที่เกดได้ลงใหายนะคะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองนะคะนี่ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะเมื่อนี้นะคะเฮาก็สิได้มา เบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายนะคะ ของผังเลขล็อกแม่ชีนะคะ จะให้ตัวใดเน้นตัวใดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ทุนทรัพย์หลายๆนะคะ ก็สามารถซื้อได้เด้อค่ะ ซื้อได้หมดทุกตัวนะคะ แต่ว่าเฮากับประหยัดทุนนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เด่นมาแล้วนะคะหกคู่หกหางนะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขสามตัวนี้นะคะเพิ่นไก่เด่นมาที่เก้าสี่สาม เก้าหกสามนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งโค้งสุดท้ายกันเลยนะคะ ว่าแมชชี่นะคะ ให้สูตรผังเลขล็อกนะคะ แนวทางนะคะให้มาตัวใดเน้นตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อสิได้เอาตัวเลขนะคะ แนวทางดีๆนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ แป๊บหนึ่งที่ละนมปัง มาผีก่อนมาหาแม่ก็เร็วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กันบ่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเกดมาเขียนขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็สมมติหน่อยๆหน่อยเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแค่สามคู่เนาะค่ะ โค้ง สุดท้ายนะคะ ผู้ใดฟันดีกันบ่น้อเนาะค่ะ ฟันดีกันบ่เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแม่ชีนะคะ ค่ะทั้งหมดนี่นะคะที่เกดได้เอามา ตอนพี่ตอนน้องนะคะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเอาไว้ทะแนมเบิ่งนะคะเนาะ เพิ่นให้มาแค่สามคู่แค่นั้นนะคะ สามคู่นะคะเน้นๆนะคะ มาสิเบิ่งนะคะ สามคู่เน้นๆเลยนะคะ ให้มานะคะงวดวันที่สามสิบนะคะ วันที่สามสิบ ฟังแป๊บหนึ่งเลย สองห้าหกห้า ไหมานะคะ เลขสามตัวนี้นะคะไหมา บนล่างนะคะเขียนบนล่างไว้อีกก่อนนะคะเดี๋ยว เอฟ ซี สิบอ เข้าใจนะคะ บนล่างกันเลยนะคะ ยังลูกขั้นบ่ หนูขั้นบ่ บนล่างนะคะ เก้า หกสามนะคะ กับเพิ่นก็ขึ้นเน้นให้แล้วนะคะแต่ว่าสิคัดออกมานะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะเก้าหกสามแล้วก็ เก้า หกสองนะคะ เก้าหกสองนะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขสองตัวนะคะไฮมานะคะ หกสอง หกสอง หกสาม สี่สามนะคะ เนี่ยค่ะ ไหมาสามคูนี่นะคะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนะคะของแม่ชี ค่ะ มักชอบนะคะก็รีบหาจับจองไว้เลยนะคะเหลืออีกบ่กี่มือนะคะเลขก็ออกแล้วนะคะ ค่ะ ตัวเน้นๆคักๆนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ สี่สามนะคะท่านผู้ชม ให้สี่สามนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ เห็นชัดกันบ่น้อนะคะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะนะคะ เพิ่นให้มานะคะ ตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ สี่สามนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ อันนี้จัดหนักเลยนะคะ เพิ่นก็บอกเนาะค่ะ จัดหนักนะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้นะคะ จัดหนักเลยนะคะ สี่สามนี่นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกนะคะว่าให้บนให้ล่างนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็ เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วนะคะให้มา ตัวหนักเลยนะคะ หนัก โค้งสุดท้ายนะคะ ของแม่ชีนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของแม่ชีนะคะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ไหมาบนล่างนะคะ เก้าหกสาม เก้าหกสอง นะคะ เลขสองคู่สองตัวก็คือ หกสาม หกสอง แล้วก็ สี่สาม เน้นนะคะที่ สี่สาม นะคะ จัดหนักจัดเต็ม สี่สาม นะคะ บนล่างนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เฮงเฮงรวยๆ โชคหมานกันสุขุสุขคนกันแล้วกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดคัดก็ผ่านนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ มีเพียงแนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะกับพบพอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ